มาเอาไม้ตอกอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันแดด อ่า เลยมาไม่ตอก ตอกยังบ่พอ เข่าพอเกี่ยวแล้ว มื้อนี้เอาง่ายมื้อนี้ บ่ลงบ่ซุบลงกลาง ปึ๊บ อืม มามื้อนี้อ่าไม่สุดลายเนาะ ป้า เสียทีแต่เอาเมื่อบ่ได้ ก็นั่นก็ ชุดลายแล้ว โอ้มาตัดไม่ตอกไว้ทางบ่สุกเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าดู โอ้ จะบอกแล้วถิ่มมาแล้วหาภาพบ่เห็น <laughs> ก็ได้ลำหนึ่งสิเอาจักลำมื้อนี่
สำรับนี่แหละ
สามลำ อืมแบกออกได้บ่นี่ ยุงได้แท้นี่ ฝนตกไหมเนาะ ป้าแถวนี้นี่คือน้ำสิรวดเบิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เนาะ เพราะว่าอ่าฝนตกเมื่อก่อนนะช่วงสีรวดเบิดแถวนี้เบิ่งนี่ สองสามมื้อขึ้นดังเนาะสองมื้อขึ้นดัง โอ้ อ่ากันมันก็ช่วงสีรวดแถวนี้ เพราะว่าอ่าแต่ละปีนี่ถ้าว่าน้ำออกนี่ห่วย ถ้าฝนแห้งน้ำออกนี่มันรวดเบิดแถวนี้นะ อืม เห็นตอนน้ำรวดเด้เนาะ <laughs> ทรงสิคักแต่นี่ <laughs> อ้าเต้า ผู้ก่อนั่นกะพี่น้องเอ้ยสุดบ่ได้มาเมื่อก่อนนะยังบ่สุดมาบัดนี้ป้าซ้ำสิเอาไม่โตบัดนี้ อืมผู้ ป้า เต้าพี่น้องเอ้ย หน้าเพิ่นคือมางามแท้เนาะ อืมมึงนี่ หน้าเพิ่นเด้อบ่แม่นหน้าข่อย <laughs> ในข่อยมาไม่ตอกพี่น้องมาไม่ตอก แบกออกแล้วลำหนึ่งเขาไปเบิ่งน้ำมันทางพอคนก่อนทางบ่อสุกก่อน เสียงปลา ปลาตกเขาหน้าเพิ่นงามเนาะ เขาเบิ่งก่อนเพิ่นตัดจากลำแล้วหาสร้างสแก้วนี่กระแบกออกลำหนึ่ง เพิ่นสิเอาจากลำ ไปเบิ่งก่อน ฮ่าสาบหกทางเขากะ น้องเอ้ย เป็นป่าเป็นดอนดีๆ โอ้ย ชมบรรยากาศ อยู่ป่าอยู่ดอน มาเอาไม่ตอกอยู่หน้าอีกทงหนึ่ง หน้าสาว โอ้โห ได้จากลำแล้ว ฮะ ยังไม่ได้ตัดจากลำเลย โอ้ย <laughs> เบิ่งลำไรก็คือนั่นคือการเบิดบ่ ป้าเฮ้ย อ๋อหน่อไม้เฮ้ยหน่อไม้เผานะ ก็เอา อ๋อผู้ตามกอพี่น้องมาหาหน่อไม้หาหน่อไม้ หาหน่อไม้เมื่อเผาก่อนมานี่ เอา อืม หยอดบักไงผู้ โอ้ หาหน่อไม้เมื่อเผาก่อนมานี่นะเพราะว่า หน่อไม้ไผ่เผาไว้เนาะ เผาก็ ใส่ถุงไว้ กิน บัดเกี่ยวข้าว ตอนนั้นก็ย่านบ่ได้เลยนี่ โอ้สิได้จากลำเด้บาทนี่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเผื่อสิได้มาแต่ละลำ โอ้บอกก่อนนี่ตั้งหกแน่เนาะ รุดถือว่าค่อยบาทนี่ เออหึม ตึม มาลงห้วยเสียไรอยู่บ่เฮ้ยบัดนี้ ลองห้วยขึ้นได้บ่ อืม โอ้ มันหักลงทางห้วยพี่น้อง เพราะมันใกล้ห้วยเนาะ ระวังเด้อน้ำ อืมเพราะว่ากอนี่มันหกแน่ไผก็บ่ได้ค่อยเอา ไผก็บ่ได้ค่อยตัดนะกอนี่ไผก็เอาแต่กอที่เอาเมื่อกี้นี่ มันเป็น <laughs> กอนี่มันหกไผก็บ่ได้ค่อยเอาโอ้ย เนาะ ก็เลยมาหาเอากอนี่ กอนั่นมันดำน้อย จางตัว <laughs> เออ ระวังเด้อ น้ำมันน้ำมันว่าไม่ไผบ้านซับ มีแต่ในอันของโค้ง อืม พอทางเอา เพื่อสิได้แต่ละลำ ตัวนี้ก็จะว่าสัตว์ลงพุ่นจ้าเหรอ สัตว์ลงห่วยเลยเด้อตัวนี้ก็ ลองขึ้นไปแล้วบ้างปีงเด้อ เพื่อสิได้มาแต่ละลำ โอ้ยแสนยากลำบาก พี่น้องเอ้ย มันแดดแต่กาหาไม่ตอกว่ะหาไม่ตอกพอจะสิได้เกี่ยวข้าว สิได้ดูสานาเนาะ บัดสิเกี่ยวข้าวก็ต้องหาไม่ตอกอีก อ่าดึงเบิ่งบัดนี้สิได้อยู่บ่ เพราะว่าบ่อยากพยายามบ่อยากมันลงห่วยนะ เป็นดึงไปพุ่นอึบ อึด ไปบ่ อึบ เออได้อยู่ บ่อยากมันลงห่วย <laughs> ทำลงห่วยแล้วลองน้ำสองลำมันให้ยาก เออได้แล้วได้แล้วเออเรียบร้อยลำนี่ อ่ะเรียบร้อย ข่อยเป็นคนแบกออกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องบาดนี้ เนาะ อ่าแบกไม้ออกก้อนบาดนี้ โอ้ย ป้านักแท้นี่ กู ทางอันวสุเพิ่นเอาลำนั่นไปทางน้ำบาดนี้ อ่าได้ลำที่สอง ทางออกประหกบาทนี่ ไม่ตอก เห็นมันแดดก็เลยมาหาไม่ตกพี่น้องเลย เพราะว่า พอเลยตากในเนาะ เอาไม่ตกอ่าเมื่อจักจักแล้วก็ มันแดดจักสีหามือจังสีเริ่มเกี่ยวเขาก็เลย มาเอาเธอหนึ่งได้เธอที่สองตัวนี้ หนักแท้เลยกึบ โอ้ย ท่วมน้ำเลยเพิ่น อ่า เขายากระบาดนี่ ฮึบ โมเมนต์น้อยเนาะ หนึ่งสองสาม โอ้โห โอ้ย สองลำพอพอ ลำที่สามน้ำ โบสุกเพิ่น เพิ่นเอามาเอาตัดเนี่ยมันลงทางน้ำเพิ่นก็เลยสิเอาลงทางน้ำพี่น้องเลย เอาเอาตัดออกมาแล้วพี่น้องบัดนี้ บ่ได้เอาเมื่อเป็นลำขึ้นมาก่อน สีอันว่าลาบเอาบัดนี้เนาะ สีอันว่าเกียนแล้วก็ลาบเป็น อันนั่นเอาบัดนี้เพราะว่าบ่ได้เอารถไถมา มันเสียเมื่อไรอยู่บ่ได้
จังว่าแหละ
เพราะว่าเอารถจักรมา มัดใส่ก้นรถจักรก็แล้ว
อืม
คันเอาเมื่อไร อ่าสามป้องเลยเนาะ อืม
มันจะติดเนาะ
เอาสามป้องพอดีเลย ยาวก็เห็ดมันใหญ่เอา <laughs> เพื่อสิลาบแล้วก็ หน่อยโดนสุกควรได้นี่ ผ้าลวงเดียวเขาดาบบ่เป็น อ๋อแปลนเบิดเลยนี่เนาะ
ฝนตกก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย จะได้เกี่ยวเขา ออกงอกอยู่ปีนี้นะ สงสัยฝนมันกลับบ่ได้ มันหาทางบ่พอเลยนี่ฝนก็ได้
อันว่า ก็มือมือมือนั่นนี่คือสิออกท่วมเบิดแถวนี้เนาะมึงนี่
แม่น
เป็นเบิดเลย
พี่ได้เพียงพี่แหละ
ป้าโต
อืมน้ำก็ได้
อืม ขนาดนั้นในห่วยเอาเทียงไปพุ่นนี่เนาะ
อืม
ป้าโต โมเมนต์นั่นนะพี่น้องเอ้ยแต่ละปี โอ้ เอาตารางตารางเทียงกันจนแป้นได้เติด
เพียงหึงผู้ใด
<laughs>